วันนี้ยกนี้เอาทั้งสามหมัดสี่หมัดเนี่ยเอา เออได้ละหมัดนึงเอา เดี๋ยวเข้าไปละสาม เออได้สองหมัดแล้ว หมัดหน้ามาหน้ายาวๆหมัดหน้าเออกระแทกไว้หมัดหน้าใหม่ หมัดหน้ากระแทกไว้เออ
ต้องเดินดักต้องเดินดักงั้นไล่ไม่จนขาด้วยขาเขาสากลเลยนะ ขาสากลอย่างเงี้ยเดินไล่ไม่ทันหรอกถ้าไม่เดินดักเดินดัก เดินดักมือหน้าสูงเลยเดี๋ยวโดน overhead ขวานะอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวน้องใหม่เขาต่อย overhead ขวาแล้วเข้าจังเลย ยาก นะขา พิ้วเลยเห็นไหม พอพิ้วแล้วต่อยยาก ต้องลงลำตัวต่อยหน้าไม่ถูกแน่นอนขาเขาพิ้วอย่างเงี้ยต้องลงลำตัวเห็นไหม น้องขาไปแล้วไปนานาชาติแล้ว World Boxing แล้ว World Class แล้วเนี่ย เห็นไหม เขาไปไกลแล้วเละอย่ามัวแต่หาเขียดหากบแถวนี้ ต่อยไป ต้องพัฒนาขาเนี่ยไล่จนไหม
มุกปลา มุกปลาไหลมุกปลาไหลว่าเละเอา
เนี่ยนานาชาติเขาเนี่ย
เออต่อยต้องไม่ต่อยตอนนี้ไม่ได้ต่อยเออนั่นแหละ
นานาชาติเขาต่อยเนี่ยขาแบบนี้
เออเห็นไหมมือขวาเดินฮุกกับฮุกมันจะไม่โดน ตั้งไว้อย่างนั้นอ่ะแล้ว
ตอนเนี้ยเถดูว่ามีเหรียญเลยนะ แต่ไม่รู้เหรียญอะไรขาอย่างเงี้ยนะ แล้วไปทำหมัดแคบๆเนี่ยเป็นชุดหมัดชุดแคบๆมีเหรียญเลยนะเสพูดไว้ก่อนนะวันนี้วันที่เท่าไหร่13นะต่อยเดือนกันยา เสพูดไปเลยมีเหรียญมาถ้าตั้งใจซ้อมไม่เกเรไม่หนีไปเที่ยวข้างโรงเรียนกีฬาโคราชนะไม่โดดรั้วเที่ยว ไม่ชวนเพื่อนไปเที่ยวอะไร ข้างๆเรียนอ่ะ
ยังไม่ของมาบ้านบ่อย
ขาได้แล้ว เดี๋ยวเขาก็มีวิธีการทำอีก ระบบเขาดีแล้วโรงเรียนกีฬาโคราชขา เราไปมีดีกรีเหรียญทองไปด้วยก็ต้องทำเขาทำต่อ บางคนพัชราภาเห็นไหมล่ะ ไปไม่มีดีกรีอะไรไปเลยไม่ได้ต่อยอะไรด้วยเห็นไหมล่ะ ต้องขออนุญาตเอ่ยนามหน่อยใช่ไหมว่ามันต่อยเยาวชนให้เราอีกเนี่ยไม่มีดีกรีอะไรเลย บอกไปช่วยอีกเมื่อกี้สุริศมาบอกว่าจะไปช่วยอีก
ยังไม่ได้คุยเมื่อเช้าคุยจันไหวลืมขอเบอร์โทรมันมา
เบอร์มีเขาให้มาแล้วเสให้มาให้เสมาแล้วเสไม่ได้คุยเดี๋ยว
ให้มาซ้อมให้ลงรวมกับไอ้ใหม่ดูที่
โอ้ยลงน้อยใหม่ก็ตายเลย เสร็จไอ้ใหม่อย่างเงี้ยสู้ใหม่ไม่ได้ เสเห็นแล้วลงที่ไปต่อยที่ราชบุรีเห็นแล้ว
ครับ
สู้ใหม่ไม่ได้
เผื่อเขาเก่งขึ้นนะคะเส
เก่งอะไร
มันจะเก่งตอนไหนนะมันซ้อมเนี่ย
เอาแล้วจะไปต่อยให้เราอีกไม่ใช่เหรอ
มาต่อยเราแต่ยังไม่มาซ้อม
มันสะดุ้งอยู่ตอนเนี้ยบอกสุริศว่าเดี๋ยวไปวันไหนเดี๋ยวหนูจะไปช่วยพูดอย่างเงี้ยแต่ไม่พูดถึงเรื่องซ้อมเลยนะพูดว่าจะไปช่วย โอ้โหไปช่วยเสไม่ใช่ไปช่วยนะเสว่าคือมันต้องรักมวยแล้วก็ไปต่อยเพื่อความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ใช่มาช่วยเสไม่ใช่นะ ใช่ไหมล่ะมันต้องอีกอย่างนะอย่างไปนี่มันมีดีกรีได้เหรียญได้อะไรมาของตัวเองใช่ไหมขาดีๆ โยกก้มก้มก็ต้องลอดแขน
ก็แบบสวยๆเดี๋ยวหัวมุดหนีมันมุดหนีรังมดแดงเลย
ลอดแขน ไล่เละเละไล่จะหมดยกแล้วไล่ เจอเป้าไหมหาเป้าเจอไหม หากบเจอไหม หากบหาเขียดหรือเปล่าไล่ดีๆไอหนึ่งสยามนี่ก็ไม่ธรรมดานะต่อยเงาอีทีน็อกยกสองเนี่ยมันต้องใช้ได้นะ งั้นใครๆจะมาต่อยเงาอีทีน็อกเนี่ยไม่มีหรอก แต่มันจะต่อยถูกหรือเปล่าเนี่ย สำคัญจะต่อยถูกเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้ ได้ไหมต่อยได้ไหมต่อยน้องใหม่ได้ไหม อายุ14เนี่ยอายุ14เนี่ย มือจะตกน้องใหม่ ใช้บล็อกช่วยได้ขยับขาด้วยบล็อกขึ้นช่วย
นะดูขาเห็นไหมบล็อกไว้
ขาก็ไปขาก็ไปมือก็บล็อกช่วยมันจะต่อยยาก